สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆ มาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ที่เนิน 104 ครับ บ้านผาตั้ง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เย้ ดูสิครับ ข้างหลังผม พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห วิวสวย 360 องศาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่ง สปป.ลาว เพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ เห็นไหมครับ วิวสวย 360 องศาเลยครับ ไม่เชื่อให้มาดูนะครับ ให้มาชมนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ข้างหลังผมนี่พระอาทิตย์สวยงามมาก ยังไงใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แชร์บรรยากาศวิวสวยๆ ไปให้เพื่อนๆ คนอื่นได้เห็นได้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย